อ๋อรามสทิงพระ มาถึงบ้านเราแล้วค่ะ นี่คือ รามสทิงพระนะคะ อันนี้บ้านของพี่ศักดิ์เขาเอง มาเจอถิ่นเดิมถิ่นเก่าแล้วค่ะ รามสทิงพระนะนี่ไง รามสทิงพระวันนี้พาลูกมาด้วย นี่ไงคะ กลับมาบ้านเก่า
รามชาวตะลุง หรือว่ารามสทิงพระ เคยนั่งอ่านหนังสือเคยนั่งกินเหล้า <laughs> เคยนอน ไม่มีที่ไปก็นั่งตรงนี้แหละ <laughs>
ฝากใครมีอะไรมาฝาก
เออ นั่นแหละ ภาพเก่าๆเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็ยังมีของดีที่ให้ ชมที่ยังสภาพเหมือนเดิมอยู่หลายจุด อย่างเช่นว่ารามสทิงพระยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ย้ายไปไหน ยกเว้นตึกใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น แต่หลายคนอาจจะแปลกใจ เอ๊ะทำไม รามคำแหงมันเปลี่ยนไปอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องปกติของ ยุคสมัยใหม่ ต้องปรับเปลี่ยนไป
อันนี้เป็น
ตามกาลเวลา
นั่นเป็นห้องประชุม
อ่า สิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือลานพ่อขุนนะครับยังมีพ่อขุนก็สภาพอะไรก็ยังเหมือนเดิมอยู่ อ่าต้นไม้ใบหญ้า ก็ยังอยู่ในสภาพปกติ อ่า เดี๋ยวก็ต้องไปที่ลานพ่อขุนไปสักการะไปไหว้บูชาพ่อขุนนิดหนึ่ง เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัว อ่า ยี่สิบกว่าปี รู้สึกจะประมาณสักสาม
ยี่สิบเก้าปี
ยี่สิบเก้าปีสามสิบปี
ค่ะเกือบสามสิบปีแล้ว
ตั้งแต่ไอ้คนถ่ายวีดีโอยังไม่ได้เป็นวุ้นเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหน ตอนนี้ก็พา ตัวเต็มวัยมา ดูสภาพ บรรยากาศเก่าๆที่พ่อกับแม่ได้ เจอกันที่นี่นะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีขึ้นมากรุงเทพเที่ยวนี้ก็ได้ระลึกถึงสิ่งเก่าๆ
ค่ะ
คือภาพเก่าๆ
ความสุขความสุข
ความสุขที่เป็นเรื่องดีๆ อ่า ก็ติดตามตอนต่อไป เพราะว่ายังมีที่ใหม่อีกหลายที่ที่ต้องไป ขอบคุณนะครับ คนถ่ายวิดีโอชื่อนิน